ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าจากพระสุตตันตปิฎกขุตตกนิกายอปทานภัททาลิวรรคที่สี่สิบสองเอกฉัตติยเถราปทานที่สอง ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราภพสุดท้ายกำลังเป็นไปอยู่ทุกวันนี้เหนือศีรษะของเราก็มีการกั้นเศวตฉัตรอยู่ตลอดกาลเป็นนิจ โอ๋หนอเราได้ทำกรรมไว้ดีแล้วแด่พระพุทธเจ้าพระนามว่าอัฏฐทัสสีผู้คงที่เราสิ้นอาสวะทั้งปวงแล้วบัดนี้ภพใหม่ไม่มีเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามเราบรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระเอกฉัตติยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล เอกฉัตติยเถราปทานจบตินสูลกะฉาทนิยะเถราปทานที่สาม ปุพพจริยาของพระตินสูลกะฉาทนิยะเถระข้อที่สามครั้งนั้นเราได้พิจารณาถึงความเกิดความแก่และความตายปลีกตัวออกบวชเป็นบรรพชิตอยู่ผู้เดียวเราเที่ยวไปโดยลำดับได้ไปถึงฝั่งแม่น้ำคงคาเห็นพื้นดินที่ฝั่งแม่น้ำคงคานั้นเรียบราบจึงได้สร้างอาสมขึ้นที่ฝั่งแม่น้ำคงคานั้นแล้วอยู่ในอาสมของเราที่จงกรมซึ่งประกอบด้วยหมู่นกนานาชนิดเราได้ทำไว้ดีแล้วสัตว์ทั้งหลายอยู่ใกล้เราและส่งเสียงน่ารื่นรมใจ เรารื่นรมกับสัตว์เหล่านั้นอยู่ในอาสมที่ใกล้อาสมของเราราชสีห์กระโดดสี่เท้าออกจากที่อยู่ คำรามเหมือนเสียงอัศนีบาตก็เมื่อราชสีห์คำรามเราเกิดความร่าเริงค้นหาราชสีห์อยู่ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้นำของโลกครั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าพระนามวติสสะผู้เป็นผู้นำชั้นเลิศของโลกผู้ประเสริฐกว่าเทวดาแล้วมีใจร่าเริงยินดีจึงเอาดอกกากะทิงบูชาพระองค์ เราได้ชมเชยพระผู้เป็นผู้นำของโลกผู้เป็นเหมือนดวงอาทิตย์อุทัยเหมือนต้นไม้พญารังกำลังออกดอกบานเหมือนดาวประกายพฤกษ์กำลังส่องแสงว่าข้าแต่สัพพัญญูพระองค์ทรงทำให้พระองค์พร้อมทั้งเทวโลกให้สว่างด้วยพระญาณของพระองค์บุคคลทำให้พระองค์โปรดปรานแล้วย่อมพ้นจากชาติได้ เพราะไม่ได้เฝ้าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งปวงสัตว์ทั้งหลายถูกราคะและโทสะทับถมแล้วพากันตกนรกอเวจีเพราะอาศัยการได้เข้าเฝ้าพระองค์ผู้เป็นสัพพัญญูผู้เป็นผู้นำของโลกสัตว์ทั้งปวงจึงหลุดพ้นจากภพสัมผัสอมตะบท เมื่อใดพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุผู้มีพระรัศมีเสด็จอุบัติขึ้นเมื่อนั้นพระองค์ทรงเผากิเลสแล้วทรงแผ่พระรัศมีสว่างเจิดจ้าครั้นเราได้กล่าวสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามวติสสะ ผู้เป็นผู้นำชั้นเลิศของโลกแล้วเป็นผู้ร่าเริงบันเทิงใจเอาดอกมะลิซ้อนบูชาพระองค์พระพุทธเจ้าพระนามวติสสะ ผู้เป็นผู้นำชั้นเลิศของโลกทรงทราบความดำริของเราประทับนั่งบนอาสนะของพระองค์แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าผู้ใดเป็นผู้เลื่อมใส ได้เอาดอกไม้กั้นแดดให้เราด้วยมือของตน เราจักพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวผู้นั้นจักเป็นเทวราชยี่สิบห้าครั้งจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดสิบห้าครั้งจักได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอันไพบูลย์นับครั้งไม่ถ้วนนี้เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดอกไม้ก็บุรุษได้เอาดอกไม้กั้นแดดให้เราตั้งแต่เช้าถึงเย็นจักเป็นผู้ประกอบด้วยบุญกรรมเกิดในภายภาคหน้า เขาปรารถนาสิ่งใดๆสิ่งนั้นๆจะเกิดขึ้นตามความประสงค์เขาทำความดำริชอบให้บริบูรณ์แล้วจะเป็นผู้ไม่มีอาสวะปรินิพพานเขาเผากิเลสแล้วมีสติสัมปชัญญะนั่งบนอาสนะเดียวบรรลุพระอรหันต์ เราเมื่อเดินยืนนั่งนอนก็ตามย่อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดอยู่ทุกขณะ ความพร่องในปัจจัยนั้นๆคือจีวรบิณฑบาตที่นอนที่นั่งและคิลานะปัจจัยมิได้มีแก่เรานี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาบัดนี้เรานั้นบรรลุอมตะบทอันสงบระงับเป็นธรรมะอันยอดเยี่ยมกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ในกัปที่เก้าสิบสองแต่กัปนี้เราได้บูชาพระพุทธเจ้าอันใด ด้วยการบูชานั้นเราจึงไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระติณสูลกะฉาทนิยะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล ติณสูลกะฉาทนิยะเถราปทานจบ อรรถกถาภัททาลิวรรคที่สี่สิบสองอปทานที่หนึ่งอปทานที่สองและอปทานที่สามในวรรคที่สี่สิบสองมีความหมายเข้าใจง่ายตามแนวแห่งข้อความนั้นแล มธุมังสทายกเถราปทานที่สี่บุพจริยาของพระมธุมังสทายกเถระข้อที่สี่เราเป็นคนฆ่าหมูอยู่ในกรุงพันธุมดี ต้มเครื่องในแล้วผสมลงในเนื้อผสมน้ำผึ้งเราได้ไปสู่ที่ประชุมสงฆ์ถือเอาบาตรมาใบหนึ่งเอาเนื้อใส่บาตรนั้นจนเต็มแล้วได้ถวายแก่ภิกษุสงฆ์ครั้งนั้นเราได้ถวายแก่พระสังฆเถระด้วยคิดว่า เพราะเอาเนื้อใส่บาตรให้เต็มนี้เราจะได้สุขอันไพบูลย์เขาได้เสวยสมบัติทั้งสองแล้วอันกุศลมูลตักเตือนเมื่อมีชีวิตอยู่ในภพสุดท้ายจักเผากิเลสทั้งหลายได้เรายังจิตให้เลื่อมใสในทานนั้นแล้วได้ไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ณที่นั้นเรากินดื่มได้สุขอันไพบูลย์เรานึกถึงบุพกรรมเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่มณฑปหรือที่โคนไม้หาฝนแห่งข้าวและน้ำตกลงมาเพื่อเราในทันทีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราภพสุดท้ายกำลังเป็นไปอยู่ถึงในภพนี้ข้าวและน้ำก็ตกลงมาเพื่อเราตลอดกาลทุกเมื่อเพราะการถวายเนื้อผสมน้ำผึ้งนั้นแหละ เราท่องเที่ยวไปในภพกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้เราได้ให้ทานใดด้วยทานนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการถวายเนื้อผสมน้ำผึ้ง เราเผากิเลสแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้ว ทราบว่าท่านพระมธุมังสทายกเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แลมธุมังสทายกเถราปทานจบ อัตถกถามธุมังสทายกเถราปทานที่สี่พึงทราบคำอธิบายในอปทานที่สี่ดังต่อไปนี้ อปทานของท่านพระมธุมังสทายกเถระมีคำเริ่มต้นว่าเราเป็นคนฆ่าหมูอยู่ในกรุงพันธุมดีในวงเล็บนัคเรพันธุมติยาดังนี้ บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าเป็นคนฆ่าหมูในวงเล็บสูการิโก ได้แก่ขายเนื้อหมูเลี้ยงชีวิต คำว่าต้มเครื่องในในวงเล็บ อุกโกตกังรันทยิตวาความว่าเราต้มเนื้อไตและเนื้อปอดแล้วผสมคือใส่ลงในเนื้อที่ผสมน้ำผึ้งอธิบายว่าเอาเนื้อนั้นใส่จนเต็มบาตรแล้วถวายแด่ภิกษุสงฆ์ด้วยบุญกรรมนั้นในพุทธบาทการนี้เราบวชแล้วจึงได้บรรลุพระอรหันต์แล นาคาปัลลวกะเถราประธานที่ห้าปุพพจริยาของพระนาคาปัลลวกะเถระข้อที่ห้าเราอาศัยอยู่ในสวนหลวงในกรุงพันธุมดีพระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้นำของโลกได้ประทับนั่งอยู่ใกล้อาสมของเราเราถือเอายอดอ่อนไม้กากะทิงไปบูชาพระพุทธเจ้า เรามีจิตเลื่อมใส มีใจโสมนัสได้ถวายอภิวาทพระสุคตเจ้า ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้เราได้เอายอดอ่อนใดบูชาด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระนาคาปัลลวกะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล นาคาปลวกะเถราปทานจบ เอกทีปิยาเถราปทานที่หก บุพจริยาของพระเอกทีปิยาเถระข้อที่หกเมื่อพระสุคตเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะผู้เป็นผู้นำของโลกปรินิพพานแล้วมนุษย์พร้อมทั้งเทวดาต่างก็บูชาพระองค์ผู้สูงสุดกว่าเทวดาและมนุษย์และเมื่อเขาช่วยกันยกในวงเล็บพระสรีระของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้เป็นผู้นำของโลกขึ้นบนเชิงตะกอนแล้วชนทั้งหลายพากันบูชาเชิงตะกอนของพระศาสดาตามกำลังของตน เราได้ตามประทีปไว้ในที่ไม่ไกลจากเชิงตะกอนประทีปของเราลุกโพลงอยู่จนดวงอาทิตย์ขึ้นเพราะกรรมที่ได้ทำไว้ดีแล้วนั้นและด้วยเจตนาที่ตั้งมั่น เราละร่างมนุษย์แล้วได้ไปเกิดในดาวดึงส์วิมานอันสร้างไว้อย่างดีเพื่อเราในชั้นดาวดึงส์นั้นเป็นที่รู้กันในชื่อว่าเอกทีปะประทีปหนึ่งแสนดวงส่องสว่างอยู่ในวิมานของเราร่างกายของเรารุ่งเรืองอยู่ทุกเมื่อเหมือนดวงอาทิตย์อุทัยสรีระของเรามีแสงสว่างด้วยรัศมีของตนในกาลทุกเมื่อเรามองเห็นได้ด้วยจักษุทะลุฝากำแพงและภูเขาตลอดหนึ่งร้อยโยชน์โดยรอบ เรารื่นรมอยู่ในเทวโลกเจ็ดสิบเจ็ดครั้งเสวยราชสมบัติในเทวโลกสามสิบเอ็ดครั้งได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิยี่สิบแปดครั้งเป็นพระเจ้าแผ่นดินอันไพบูลย์นับครั้งไม่ถ้วน เราจุติจากเทวโลกแล้วเกิดในครรภ์ของมารดาแม้จะอยู่ในครรภ์ของมารดาตาของเราก็ไม่หลับ เราเกิดมาอายุสี่ขวบก็ได้ออกบวชเป็นบรรพชิตได้บรรลุพระอรหันต์เมื่อยังไม่ถึงกึ่งเดือนเราชำระทิพยจักษุให้บริสุทธิ์แล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้ว ตัดกิเลสทั้งปวงขาดแล้วนี้เป็นผลแห่งการถวายประทีปดวงเดียว นอกฝา นอกกำแพงและถึงภูเขาทั้งสิ้นเราก็เห็นทะลุได้สิ้นนี้ก็เป็นผลแห่งประทีปดวงเดียวสำหรับเราภูมิภาคที่ขรุขระย่อมเป็นที่ราบเรียบความมืดย่อมไม่ปรากฏมี เราไม่เห็นความมืด นี้ก็เป็นผลแห่งประทีปดวงเดียว ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่กัปนี้ เราได้ถวายประทีปใจ ด้วยการถวายประทีปนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งประทีปดวงเดียว เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ถอนภพขึ้นได้หมดแล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเรา เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้ว ทราบว่าท่านพระเอกทีปิยะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล เอกทีปิยะเถราปทาน จบ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ